เสือหาย เสือมาปุ๊บไป ร้อยหลับกันทุกคนแล้ว จะหลับกันนอนบอก
เสือคอโต๊ะมันก็บ้าเกิน
เขมรก็มาแล้วฝนตกมาเขมร
เออ
เอา
มาน่ะ
ก็ลุงบอกป้าดาไปเรียกมืดสิ
เออ
ป้าดาไปเรียกไอ้มืดแล้วป้าดาหายปั๊บ
ลุกมาป้าดาก็ไปนอนต่อไง
ปลาหาไป
ไอ้มืดมาป้าดาหาย
เออ
ไปหลายชั่วโมงเดียวมาอีกทีบ่ายโมง เสือนี่ก็ลูกตาหล่นใส่หลังคาเฉยบอก
เดือนแล้วยังไม่ลุกอีก เออ เป็นไปได้เป็นไปได้
ใกล้แล้วใกล้แล้วโอ้โห
จากคุณเสร็จฝนหยุดพอดี
ฝนบอกจะทำหรือไม่ทำถ้าไม่ทำจะเร่งให้ฝนบอกอย่างนี้ เร่งให้ก็ไวขนาดเลยแป๊บเดียว
อืม
ฉาบปูนใส่แล้ว ทุกคนนี่ก็คือรูรั่ว อุดช่องน้ำไหลนะคะไม่ให้เข้าร้าน
โอ้ยไม่ได้เสือกับพี่แอนไม่เสร็จได้เนี่ยวันนี้นะ กับป้าดาเนี่ยโอ้ย
อ้าว เออเกือบลืมว่าทำไมไม่เอ่ยชื่อประดาได้หน่อย
ยกความดีให้ได้เนี่ยนะ ไม่ได้ป้าดาขนทรายให้เนี่ยไม่เสร็จแล้วนี่นะ
อยู่หางอยู่หาง ไหนไล่ทีละคน
อืม
วันนี้ไม่ได้ป้ามาคุมงานมันไม่เสร็จ
เอ้ย
ป้ามาดูทำท่างานนี่คล่องใช่ไหม
น่าจะใช่นะเนี่ย
ตรงนี้เราต้องทำรางน้ำทุกคน ทำร่องน้ำไม่ต้องทำรางน้ำทำร่องน้ำข้างล่าง ให้มีทางออก แต่ว่า ร่องน้ำก็จะเป็นปูนกั้นเอาไว้แหละ
ฮะ
หรือขอบปูนกั้นเอาไว้แหละ
เออก็ต้องเทปูนเพิ่นละ สาปูนที่แข็งเลยมัน เขาเฮ็ดปูนเองมันเมื่อยมันหนัก
ตอนนี้น้ำก็จะไม่เข้าร้านแล้วตอนนี้อย่างน้อยๆถ้ามันไม่แรงจริงๆก็ไม่เข้าร้าน
ยูทูบเขาบ่ไหว เอาไอ้เขาเฮ็ด ปูนมาเนี่ยนะเขาเคียงกันมันเมื่อยคนว่าอะไรกันเลย
อืมนั่นแหละลุง
แอนเกิดเมียนมาทันทีเลย
โอ้ก็เพิ่งนี้เนาะ
เนาะ
เออเพิ่งมา เออเนาะเออแล้วเป็นเรื่องธรรมดาเลยใช่ไหม
แอนก็เกิด ไอ้ผสมปูนแอนก็เกิดเมียนมาเลยเป็นเมนเลย
ลุงเออ น้าก็เพิ่งหายลุงเออตอนนี้ก็ปวดแล้วเหรอโอ้โหเลยตอนนี้
เป็นเมนทันทีเลย
เออตอนนี้ลุงอะไรน้องน้อง
แต่ตรงหน้าประตูมีร่องอยู่ลุงมันมีรูอยู่ ยัง หน้าประตูอ่ะ
เขาเป็นเขาไม่ได้บอกลุงดิ
หน้าประตูยังมีรู
จะไปบอกลุงทำไม
โอ้ยมัน ก็ต้องมีเรื่อง
หน้าประตู
ขาวยังไงเห็นไหม
เวลามีรอบมั่งประจำเดือนนะเพราะงั้นเขาไม่เรียกประจำเดือนหรอก
มันยังเป็นช่องอยู่
ค่อย
เออ
ก็มีเมียเหมือนกันค่อยก็รู้เมียค่อยก็เป็นเมนคือกัน ถึงค่อยไม่เป็นเมนแทนเมียค่อยก็รู้เมียค่อยเมนมาวันไหนน่ะ
ดีนะมันหายวันนี้
เพราะงั้นค่อยจะเอาลูกชายได้เหรอ
มันเกี่ยวกันไหมเนี่ยฮะ
ลุงจับมีปูนมีปูน
เกี่ยว
เอาแต่ลูกชายลูกสาวเอาไม่ได้สักคนเนี่ย
ปูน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 
เจ็ดหน้าเจ็ดหลังเวลาเมนหมดเอาเวลาไหนมันจะได้ติดลูกน่ะค่อยรู้หมดแหละโธ่ค่อยก็ศึกษาเรื่องเพศอยู่ อย่ามาโกหกค่อยเรื่องพวกเนี้ย
ฮะ
ค่อยรู้หมดแหละเพียงแต่ว่าค่อยเป็นผู้หญิงนั่นเอง เบนบอกผู้ชายแพ้ท้องแทนเมียเห็นบ่
อืม
เอา ใช่ไหมเสือ
แมน
เสือเคยแพ้ท้องแทนเมียหรือเปล่า
แพ้
อ่ะเสือเคยมีเมียแล้วบอก
เขาบอกใคร ที่แพ้ท้องแทนเมียเป็นคนที่รักเมียมากนะ
นานแนวค่อยน่ะแพ้ทุกสองคนเลย
ลุงไม่เคยแพ้แทนเมียเลย
สองคนเลย ทั้งโอมทั้งมนทั้งเบิดเลยค่อยแพ้
เออ
เมีย
เบิดเลย
แพ้ท้องลุงนั่งกินมะพร้าวอยู่
เฮ้ย เรื่องมะขาม มักสมไหมล่ะเข้าไปจะไปว่ามะพร้าวไหม
นอนตรงประตูขาวๆเด้อ
เอาทำไมทางนู้นไม่ใส่อะลุง มันไม่เป็นไรใช่ไหม
อะไร
เออใช่น้ำมันไหลไม่ถึง
มันเหลือเยอะอยู่เจ้าก็ได้ตรงนี้นะมันเข้าเยอะนี่
ว่าเป็นฝั่งนี้แหละ ส่วนมากฝั่งนี้
เออเออ
ตรงนี้นะมันไหลเข้าเยอะนี่
ตรงประตูขาวๆอ่ะยังเป็นช่องๆอยู่นะ
เออลืมไปว่าตรงนั้นมันสูง มันสูงแล้ว
เข้าเยอะ อันนี้นั่นถ้าใส่รางน้ำแล้วมันก็จะนั่น ใส่รางน้ำมันก็จะไม่เข้า
โอเคทุกคนสรุปก็คือ ปิดได้แล้ว สำหรับบางส่วนคร่าวๆก่อนนะทุกคนเบื้องต้น
อันนี้แค่คือเบื้องต้นครับ อันนี้คือการแก้ผ้าเอาหน้ารอดครับ
สวัสดีค่ะ
แก่เปล่านะรอด
แก้ผ้าหน้ารอดถูกต้อง
จ้า
จบทุกคน สรุป คืออ้ายเจ็บ ตลกขนาดมันจะกินม่วงไปกินนี่คือ
สรุป เอ้ยเป็นเสือกันมา
กินขนม กินมาได้สนุกมาได้อะ
สรุป
เสือ
ไอ้
เรามา
คือตัวละค
ทำเพลงนี้ไหม สรุป
ร
กำลังจะกิน
ถ้าอย่างนี้คนจะ
เสือก็สรุปดูแล้วอะไรยังไม่ได้กินสักที
สรุป ไอ้ต้องนอนกินก่อนน้ำตา
สนุกแน่เลยเออเดี๋ยวทำกับป้าดาดีกว่า
สรุป ไอ้เป็นหมาหัวเน่า สรุป เดี๋ยวจะขัง
สามถังเลยนะสามถังกว่า
แดดออกในแม่บานเลยล่ะ ไปสร้างปูต้องแดดแม่บานนี่
ปิด ทางน้ำไหลเข้า
คลิปนี้ประมาณนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสนอผ่านไป
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
เอ้าเพิ่งบ่ายเองบ่พี่น้อง
บ่าย 2:40
บ่ายโมงบ่
14:40
เกี่ยวทั้งแต่ที่ให้ ไอ้ วันนั้นน่ะ แม่เสือใช่ไหมที่เอาเงินให้แกนะใช่ป่ะ ในคลิปเสือนะ
อ๋อใช่ครับ
อันนั้นเป็นเงินอะไรเงินออมหรืออะไรนี่เงินเดือน
เงินใน YouTube นี่แหละ
ที่คนแม่คนที่มาตอนที่เราไปทำบุญนั่นใช่ไหม ที่ตอนแม่ไม่สบายใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อืม โอ้เดินปกติแล้วเนาะ
แข็งแรงปกตินะ
อืม
ตื่นตี 5ไปสวนกล้วยทุกวัน
ทำบุญเยอะนะ
แม่เสือบอก
อืม
คนทำบุญเยอะสายบุญจะหายไว
ก็ปลูกกล้วยไว้200ต้น